เป็นเบาหวานมากี่ปีแล้วคะยายเพนค่ะ
10 ปีได้แหละ แต่เป็นแผลมันเพิ่งเป็น แต่ว่ามันเป็นหายหาย ตอนแรกกิน2 กล่องก่อน ทีหลังก็น่าจะเป็น3กินบ้างหยุดบ้างเพราะมันหายอ่ะ ยานี้นะ
ราคาแพงไหมเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
มันก็ไม่แพง เพราะว่ามันก็ดีขึ้น มันก็ไม่แพง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะชิวก็อยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและวันนี้นะคะมีลูกค้าหลายเคสเลยค่ะแต่ละเคสนะคะเป็นเคสที่หนักมากๆเลยนะคะมีทั้งแผลเบาหวานนะคะแล้วก็อาหารไม่ย่อยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะอย่างที่ชิวพูดมานะคะก็ต้องหยุดฟังคลิปเลยนะคะตามชิวมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะชิวก็นั่งอยู่กับลูกค้าค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าใครที่มีแผลเบาหวานนะคะต้องหยุดฟังคลิปนี้เลยนะคะเพราะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะทานตัว Balance P นะคะแล้วแผลเบาหวานนะคะดีขึ้นอย่างมากๆเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะคะคุณยายกันนะคะว่าคุณยายทาน Balance P กี่กระปุกนะคะแผลเบาหวานถึงดีขึ้นนะคะเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ชื่อสุเพ็ญแสงทอง
ค่ะ
อายุ75
อายุ75แล้วยายเพนนะคะ
ค่ะ
เป็นเบาหวานมากี่ปีแล้วคะยายเพนค่ะ
10 ปีได้แหละ แต่เป็นแผลมันเพิ่งเป็น
เป็นแผลนี่เป็นแผลที่ตรงไหนคะยายเพนคะ
ที่เท้า
ที่เท้า
ที่หัวแม่โต๊ะโป้ง เท้าข้างนี้ขวา
ค่ะยายเพนบอกว่าเป็น ที่เท้าเพิ่งเป็นประมาณกี่ปีแล้วจ๊ะ
3 ปีได้แหละ3 ปี
เป็น3 ปี
แต่ว่ามันเป็นหายหายพอหายถึงเราก็บางทีเดินออกมาหน้าบ้านมาเหยียบก้อนหินอะไร
อืม อ่าฮะ
นั้นถึงว่าก็เป็นต่อแต่ก็หายแล้วกินยานี้เข้าไปก็ตอนนี้หายแล้วตอนแรกกิน2 กล่องก่อน
ค่ะ
ทีหลังก็น่าจะเป็น3
อือหือ
แล้วก็ ไม่ค่อยได้กินบ้างหยุดบ้างเพราะมันหายอ่ะ
พอมันหายก็เลยไม่ได้กินต่อ
เฉยๆ
จ้ะ
ค่ะ
ยายจ๋าแล้วยายมีการไปหาคุณหมออะไรอย่างงี้ไหมจ๊ะ
ไปหมอนัดก็ต้องไปไม่ไปไม่ได้
อ่าฮะ จ้ะ อือหือแต่ว่าแผลก็ตอนที่ยังไม่ได้จะทาน Balance P อ่ะก็คือเป็นหายหาย
เป็นหายหายแต่ตอนนี้หายแล้ว
อ่าฮะ แต่ตอนนี้ก็คือหลังทานตัว Balance P ก็คือแผลตื้นขึ้นหายเลย
ตื้นมันก็ตื้นไปเรื่อยๆนะเราก็ล้างด้วยน้ำเกลืออะไรนะ
ค่ะ อืมทานง่ายไหมจ๊ะยายจ๋าตัว Balance P
ง่าย <laughs> ง่าย
นะคะ
เป็นเม็ดแบบนั้นยังไม่ง่าย
เพราะว่าเป็น softgel ด้วยนะคะยายทานวันละกี่ครั้งจ๊ะ
ใช่ ครั้งเดียว2 เม็ดเพราะมันเป็นไม่มาก
ค่ะ นะคะค่าน้ำตาลความดันอะไรก็ปกตินะคะเพียงแค่ว่าเราเป็นแผล
ใช่ เป็นแผล
นะคะมีการ
ใช่
ดูแลตัวเองการทานอาหารอะไรอย่างนี้อยู่สม่ำเสมอ
ค่ะกินยาก็ถ้าเรากินเวลาไหนก็วันนี้กินตอน6
นะคะ
โมง
จ้ะ
เราก็ต้อง6 โมงอาทีหลังก็ 6 โมงเรื่อยมา
จ้ะ จ้ะ
ยาจะดีนะยามีคุณภาพนะ
ยามีคุณภาพ
กินวันไหนกินตอนไหนเวลาไหนก็ตอนนั้นเรื่อยมายาดีนะ
จ้ะ
เราสังเกตดูนะ
นะคะ ค่ะราคาแพงไหมเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
มันก็ไม่แพงเพราะว่าเราก็กินไปเรื่อยๆแต่มันก็ดีขึ้นมันก็ไม่แพง
นะคะยายจ๋าน้องชิวอยากจะให้คุณยายฝากหน่อยเผื่อคนที่เขามาดูคลิปนี้แล้วเขามีแผลเบาหวานแล้วยังไม่หายแล้วอยากจะให้คลิปนี้เป็นทางออกให้ยายช่วยฝากกับคนที่เขาดูคลิปนี้หน่อยจ้ะ
ยายก็เป็นแผลที่หัวแม่เท้า
จ้ะ นะคะ
ยายก็กิน3 กล่องแรกมันก็ดีขึ้นดีขึ้นนี่กินประมาณ5 กล่อง
วันนี้ขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะที่ให้
ค่ะ
Balance P ดูแลร่างกายวันนี้นะคะน้องชิวก็เลยเอา Balance P มามอบให้คุณยายอีก3 กระปุกนะคะเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปนานๆเลยนะคะขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ตัว Balance P นะคะช่วยดูแลในเรื่องเบาหวานความดันหัวใจนะคะคอเลสเตอรอลต่างๆนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะก็อย่าลืมติดตาม Balance Brand นะคะได้ที่ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะวันนี้นะคะชิวนะคะแล้วก็คุณยายนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย